เรียบร้อยครับท่านผู้ชม มันจะเสดิร์ดไปมันไอ้ซ่อน เรียบร้อยครับ เรียบร้อยท่านผู้ชม อยู่แล้วปลานิลนู่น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  ดูดู โอ้ โหแน่นอนมากวันนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ว่างๆ ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วสัก 4-5 วันแล้ว เพราะว่าไม่สบาย เดี๋ยววันนี้ว่างๆเราจะมาซุ่มยีงปลาด้วยกัน หมายบ่อครับ อาวุธที่ใช้ก็จะเป็นลูกแม็กประดิษฐ์ บ้านๆ เดี๋ยวไปหาที่ปีนต้นไม้ ซุ่มยีงปลาดีกว่า เมื่อวันก่อน ผมมาซุ่มดูมันจะมีปลานิลใหญ่ขึ้นอยู่ที่ตรงโน้น เดี๋ยววันนี้เราจะมาขึ้น ต้นไม้ต้นนี้ แล้วก็ ซุ่มดูว่าจะมีตัวขึ้นให้ยิงไหม เดี๋ยวไปติดตามด้วยกันครับ เดี๋ยวขอปีนขึ้นต้นไม้ก่อน ตอนนี้เราก็ ขึ้นมาซุ่มดูบนต้นไม้ แล้วก็จะจอบดู ว่าจะมีตัวขึ้นมาให้ยิงไหม เมื่อวันก่อนผมมาเฝ้าดูแต่ไม่ได้เอาปืนเอาหน้าไม้มา มันจะขึ้นอยู่ตรงโน้น ปลานิล ไซส์เหมือน 2-3 โล เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้ลูกแม็กยิงดู เดี๋ยวเป็นไงก็ติดตามด้วยกันครับ ว่าจะมีตัวขึ้นให้ยิงไหม เดี๋ยวไปติดตามด้วยกันครับ ขอขึ้นลำก่อน ลูกที่ใช้วันนี้ก็ เนี่ย ลูกแม็กตัวสั้น ไม่เอาตัวยาวมันจะแรงมาก ต้องยิงแบบแสบหูเลย แล้วก็จะเป็นลูกคำผาย เปรียบน้ำมันเครื่อง 7 มิล ลำกล้องยิงมั่นใจมากลำกล้องหนาปึ๊บเลย ใส่ลูกเข้าไป ใส่เข้าไปมันจะพอดีเลยลูก ก็ดัดลูกเข้าไป เวลาเราจะยิงเราก็ค่อยดึงมาแล้วก็ค่อยดึงไป เวลาเห็นปลาขึ้น เดี๋ยวเราก็ซุ่มดูด้วยกัน เอารอปลาขึ้นสักพักก่อน มันมาในสักตัวเหอะวันนี้ อากาศมันไม่แดดมากวันนี้ เหมือนไม่ร้อนเลย ขอให้ขึ้นมาให้สับสักตัวเหอะวันนี้ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็ปีนขึ้นมาจากตรงล่างสูงกว่าเดิม ที่จะได้มองปลาแนวดิ่งมันเห็นดี เห็นชัดมาก เพราะว่าแว่นตัดแสงก็ไม่ได้ใช้วันนี้ มองเห็นยันพื้นเลย เดี๋ยวไปติดตามด้วยกันครับ ขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม ปลาอะไรไม่รู้ ไม่รู้ว่ามีไซส์หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะวัดดู เรียบร้อยครับท่านผู้ชม มันจะสะเดิดไปเหมือนไอ้ซ่อนหรือเปล่า โอ้โห ถ้าไอ้ซ่อนก็น่าจะไซส์ประมาณเท่านี้แหละ เหมือนตีลังกามาเลยอะ ไม่รู้จะโดนหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเราไปเอาลูกออกก่อนแล้วก็ค่อยไปงมดู ลูกออกก็แค่ตำๆก็ไม่ยาก แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว พี่เอากระสอบออก โดนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ผมยิงอยู่มุมนี้ ผมยิงอยู่ตรงนี้ แล้วยิงแล้วมันเหมือนมันกระโดดมา มันจะโดนหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวไปดูก่อน ว่าจะอยู่ไหม ไม่อยู่ครับท่านผู้ชม เหมือนมันจะดิ้น ลอยไปงมไม่เห็นเลย เดี๋ยวเราไปติดตามด้วยกันอีก ไม่น่ากวนหมายให้น้ำขุ่นเลย ผมยิงแล้วมันสะเดิดมาตรงนี้ เดี๋ยวไปติดตามด้วยกันอีก ไม่น่าไปกวนน้ำให้ขุ่นเลยเนาะ กว่าจะขึ้นมาให้ยิงอีกก็ต้องใช้เวลา เย็นพอดีเลย ตอนนี้ก็บ่าย 2กว่าๆแล้ว มาใส่ลูก ใส่ง่ายๆ ใส่ลูก ยัดเข้าไป เนี่ย เดี๋ยวรอลุ้นด้วยกันอีก เหมือนเมื่อกี้มันหันหน้าเข้ามาให้ยิง แล้วก็มันไม่มีไซส์ด้วยปลา ยิงก็ไกลมาก ยิงตรงโน้น เห็นจะมีคนยิงอยู่ตรงนู้นหรือเปล่า เสียงดังตู้มเลยยีงปลา เดี๋ยวไปติดตามด้วยกันท่านผู้ชม ปลานิลขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม เรียบร้อยท่านผู้ชม อยู่แล้วปลานิล นู่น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  ดูดู โอ้โห แน่นอนมากวันนี้ นู่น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  เดี๋ยวผมขอไปเอาก่อน ตื่นเต้นมากครับท่านผู้ชม ว่าจะไม่ได้ยิงแล้ว โอ้ย ผมขอลอยไปเอาก่อน นี่มาแล้ว เดี๋ยวมาท่านผู้ชม เข้าตรงขมับเลย ไซส์นี่ไซส์โลกว่านะนี่ นี่ ยิงแน่นอนมากครับลูกแม็ก ถ้าหันตัวมาผมเล็งเข้าตรงนี้ แต่อย่างว่ายิงศูนย์เปิดอะ เข้าตรงกระบาลเลย นี่ ดูให้เอานะ ไซส์ ตัวมาก นี่ ทะลุกระโหนกเลย โอเคครับ มันจะมีไข่นะท่านผู้ชม ปลากำลังไข่มั้ง ปลานิลบ่อธรรมชาติ เดี๋ยวเราจะไปงมปลาซ่อนตัวให้ยิงตัวนี้ดู ปืนยังอยู่ตรงนู้น ทิ้งปืนอยู่ตรงนู้น ตื่นเต้นมาก ได้อาหารเย็นแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวขอปีนขึ้นต้นไม้ไปเอาปืนก่อน แล้วก็จะซุ่มดูสักพัก ถ้าไม่มีตัวเราก็กลับบ้าน เพราะว่ามันก็ ตอนนี้ก็จะบ่าย 3 แล้ว มันจะเย็นแล้ว ตื่นเต้นมาก ลงมาเก็บไม่ทันเลย เดี๋ยวขอเก็บปลาแล้วก็ ปีนขึ้นไปเอาปืนไปหาปืนอยู่ข้างบนต้นไม้ต่อแล้วปืน ปีนขึ้นมาก็กว่าจะถึง อากาศก็เริ่มเย็นแล้วท่านผู้ชม เย็นมากแล้ว ไม่รู้จะมีตัวขึ้นให้จริงหรือเปล่า จะขึ้นมา ไอ้ซ่อนตัวนี้ไม่น่าพลาดเลยเมื่อกี้ ผมว่ามันก็อาจจะเป็นที่งมไม่เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวตอนลงไปเราจะไปงมดูอีกสักครั้งหนึ่ง ปลานิลตัวเมื่อกี้มันจะลอยมาแต่ตัวตรงนู้น ลอยมาสะดุดพอดีมา หยุดอยู่ตรงนี้ ผมว่าแล้วนะ มาดูตรงนั้นมันขึ้นตรงนู้น แต่ไม่มีอะไรยิง หมายธรรมชาตินะท่านผู้ชม สวยมากหมาย เดี๋ยวไปติดตามไอ้ช่อนด้วยกันอีก เอาลูกออก เมื่อกี้เหมือนจะเห็นปลานิลลอยเข้ามาอีกที เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันอีกว่าได้ยิงไหม เหมือนจะปลานิลไซส์เล็กท่านผู้ชมเดี๋ยววัดดู จะโดนไหม เรียบร้อยท่านผู้ชม ไซส์เล็ก เดี๋ยวค่อยลงเอา น่าจะประมาณสัก 3-4 นิ้วนะ ไม่เหลือแล้ว เดี๋ยวรออีก ขึ้นมาอีกตัวท่านผู้ชม เหมือนจะลงไวมาก ขึ้นมาเมื่อกี้เหมือนจะลงไวมาก ขึ้นมาตรงนู้นปลานิล โอ้ เสียดาย มีตัวอยู่นะ น่าจะ 7-8 ขีด โอ้ ลอยเข้ามาแล้ว ไม่ใหญ่มากนะ ไม่รู้จะยิงหรือเปล่า เดี๋ยวผมซูมให้ดูหน่อย เดี๋ยวยิงก็ยิง ลองวัดดู เหมือนจะลอยเข้ามาตรงกลางวัง นั่น โอ้ย ดำดิ่งลงไปแล้ว ไซส์ไม่ใหญ่หรอก 4 5 3-4 นิ้ว ดำดิ่งหายไปแล้ว เดี๋ยวรอไซส์ใหญ่ดีกว่า เดี๋ยวฟลุกอีก เดี๋ยวตอนนี้เย็นแล้วท่านผู้ชม ปลาก็คงไม่ขึ้นมาให้ยิงแล้วแหละ เดี๋ยวเราขอไปงมดูปลาตัวที่ยิงตรงนี้ก่อน ยิงที่ตรงนี้ น่าจะไซส์สัก 3-4 นิ้วมั้ง เดี๋ยวเราขอลงจากต้นไม้ก่อน แล้วก็จะเอาปลาไปให้แม่บ้านครัวทำอาหารเย็นกัน เดี๋ยวขอลงก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ ซุ่มกันต่อ มาวันนี้มันก็บ่าย 2 บ่าย 3 แล้ว มันก็เย็นเกิน เวลามีน้อยมาก เดี๋ยวเราจะไปงมดูปลาตัวเมื่อกี้ที่เรายิง ปลาซ่อนตัวแรกน่าจะไม่อยู่ ยิงแล้วมันดีดกลับ มันสะเดิด ปลานิลตัวนี้น่าจะอยู่นะ จะลึกไหม ยิงตรงนี้ โอ้ย ลึกมากนะ จะอยู่หรือเปล่านะ เดี๋ยวใส่ตีนเขี่ยเขี่ยดู ถ้าไม่อยู่แล้วก็ช่างมัน ยิงเหมือนจะนิ่งไปแล้วปลานิลตัวนี้ เดี๋ยวขอปิดกล้องก่อนนะผู้ชม เหมือนจะงมยากมาก สรุปแล้วไม่ได้ครับผู้ชมตัวนี้ เหมือนมันจะมีกิ่งไม้อะไรเยอะมาก หาตัวยากมากงม แต่ว่ายิงมันนิ่งแล้ว มันก็ไม่ใหญ่หรอกไซส์แค่นี้ มันจะพลิกตัวเข้าไปตามซอกกิ่งไม้มั้ง มันตายหาไม่เจอ ดำก็ไม่เห็น น้ำขุ่นมาก เดี๋ยวเราก็ขอตัวกลับบ้านก่อนดีกว่า ไซส์นี้ไซส์เดียวก็น่าจะเหลือแล้วนี่ เดี๋ยวขอกลับก่อนนะผู้ชมเย็นมากแล้ว เมฆก็บังมาก มันแดดไม่แรงมากวันนี้ เดี๋ยวขอเอาปลาไปฝากลูกก่อน ให้แม่บ้านทำอาหารเย็นกัน ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามให้ด้วยนะครับ กลับก่อน ขอกลับก่อนนะท่านผู้ชม